น้ำแข็งพี่ หมดแล้วเนี่ยแบรนด์เนี้ย
เอาดื่ม ดื่มให้มันลืมโลกไปเลยเว้ย
เบาๆพี่เบาๆพอแล้วเดี๋ยวเมากลับบ้านไม่ได้พ่อพี่ก็ได้
พ่อกู ด่ากูทุกวันอยู่แล้ว วันเนี้ย กูจะเมาให้ไปเต็มที่ไปเลย
ไม่ธรรมดา
ดื่ม ดื่มเว้ย
โอ้ย
ดื่มสิวะ
ไม่เอา
ชน ชนหน่อยชนหน่อย
พวกมึงอ่ะ กินก็ให้เต็มที่นะมือเนี่ย กูเลี้ยงไม่อั้นเลย ฉลองให้กล้องมัน ที่มันชกชนะมาครั้งที่19หมาดๆเลย
ถ้างั้นนะผมไม่เกรงใจพี่ป๋องเลย
ไม่ต้องเกรงใจ
โอเค bye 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 มาเนี่ยมาเนี่ย
ต้องการอะไรเพิ่มไหมครับ
เอาเบียร์มาลังหนึ่ง
อ๋อได้ครับ
นี่ สั่งตั้งลังอ่ะตั้งใจผ่านเงินพี่ป๋องเขาเหรอฮะตัวเอง
แค่นี้ จิ๊บจ้อยสำหรับพี่ป๋อง
ใช่พวกมึงอะไม่ต้องห่วงอะ ไฟต่อไปกูชนะ พี่ป๋องเขาจะเลี้ยงดูปูเสือพวกมึงด้วย เอ้าขอชนหน่อยเว้ย
ชนชนชน
ชนชนชน
ชนชน ไอ้ก้อง ครั้งนี้อ่ะเอ็งป้องกันแชมป์ครั้งที่19ได้ ครั้งต่อไปต้องเป็นครั้งที่20
ใช่ใช่
มึงต้องชนะแน่นอน นั่นหมายความว่า มึงป้องกันแชมป์มากกว่าเขาทรายแกเล็กซี่แน่นอนเลยใช่ไหมพวกเรา
ใช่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 
ใช่เลย
ขอบใจพี่ป๋องมากที่ให้กำลังใจฉัน และฉันจะไม่แพ้ และจะชนะ ชนะไฟต่อไปก็ต้องชนะชนะ เอาชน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 
พี่ครับเบียร์มาแล้วครับ
โอ้โห กูให้เอามาทีละขวด
ก็พี่สั่งผมอย่างเงี้ยครับ
ไปเอามา
ผมเอาใหม่ครับ
ทีละขวด
ครับ
โอ้โง่จริงเลย
ไม่โง่มันลังนึงตามเธอแหละ
ครับเบียร์มาแล้วครับ
เอามานี่ขวดเดียว
ครับ พี่ต้องการอะไรเพิ่มไหมครับที่นี่มีอาหารจานเด็ดครับรสชาติเจ็บแสบมากเลยครับ
อาหารอะไรของมึงวะรสชาติเจ็บแสบ
อ๋อตุ๊กแกทอดกระเทียมพริกไทยครับสูตรเด็ดสตีเลยครับ
กูอยากจะอ้วก ใครจะมาแดกของมึงลงไอ้เหี้ยไอ้ โอ้ย
เฮ้ยบอย
ครับครับ ต้องการอะไรเพิ่มไหมครับพี่ครับ
เมื่อกี้เนี่ย มีอาหารรสเจ็บแสบตุ๊กแกทอดกระเทียมพริกไทย อร่อยจริงหรือเปล่าวะ
อ๋อจริงครับพี่
งั้นเอาให้พี่2 ตัว
อ๋อได้ครับ
ไอ้เฮ้เอ้ยมึงกล้าลองดีกับลูกพี่กูเหรอ หลายวันมานี้กูไม่ได้เตะหมามาหลายวันเลยเว้ย
พี่มันเปรียบเลยมันหมาพี่ทำไงดีอะ
หมา แต่ไม่ใช่หมาหมู่ไว้
โอ๊ยมันกลายไปอยู่กับกูเว้ย
ไอ้ยาชิบหายแล้วชิบหายแล้วอ่ะ
ว้ายพี่ป๋องเป็นไงบ้างคะ
ไม่ต้องไปห่วงกูไปดิตุ้มไป
เฮ้ยไอ้ยาชิบหายแล้ว ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยาชิบหายอีกแล้วแล้วหัวจะเอาแบบข้าเสียกับใครล่ะ ไอ้ยาก็เอากับที่มันดิ